OverTopup บริการเติมเกมออนไลน์ราคาถูก เติมไว ปลอดภัย มีหลากหลายเกมให้เลือกทั้ง LL พี ซี LL Wild Rift รวมไปถึง tft ก็มีเช่นกันครับ ถ้าน้องหนูๆอยากเติมไปสุ่ม Little Legend หรือบอร์ดสวยๆ ในราคาถูก อย่าลืมไปเติม OverTopup กันนะครับ เติมเกมราคาถูก เติมไว ปลอดภัย ต้อง OverTopup นะครับน้องๆสวัสดีครับ วันนี้ก็จะมามาแนะนำตัวละคร Ryze กับสิ่งที่หลายคนยังไม่ค่อยรู้นะครับ บางคนก็อาจจะคิดว่า เฮ้ย มาแนะนำทำไม เปิดดูเว็บก็ได้ บอร์ด Ryze อะอะไรแบบนี้ที่ผมจะมาแนะนำก็คือ เวลาเวลาเราแบบหยิบ augment พวก Emblem อะไรเงี้ย เราจะไป cap board ยังไง เราจะมีความคิด game plan ในการสร้าง comp Ryze ขึ้นมายังไงนะครับ แต่อย่างแรกนะครับ ก่อนที่เราจะไปรู้เรื่องการสร้าง comp นะครับ อย่างแรกนะครับ สิ่งที่สำคัญนะครับ คือ trait ของ Ryze นะครับ Rune Mage นะครับ ก็คือ Ryze อะมันจะเป็นทุกเมืองที่เราเปิดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างอย่างเช่นเราเล่น Freljord ใช่ไหมครับ เราอย่าลืมเอามันมารับ Frozen Tower ด้วยนะครับ เพราะว่า Damage Amp ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ บางทีเราวางเราอาจจะวางแบบให้ตัว Freljord แต่เราลืมว่า Ryze เป็น Freljord นะครับ การเปิด Yordle อย่างนี้นะครับ ก็จะทำให้ Ryze เราได้เลือก Attack Speed นะครับสำคัญมากนะครับ เพราะว่าจะไป พูดในเรื่องต่อๆไปด้วย โอเค อย่างแรกนะครับ วิธีการสร้าง comp Ryze เนี่ย สิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ของการเล่น Ryze เนี่ยมีต้องมี Yordle นะครับ แทบจะทุกบอร์ดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ตัวที่ไว้ใช้ในการเล่นกับ Ryze เนี่ย Yordle เนี่ยก็จะเป็นตัวที่มีเมือง สอง เมืองนะครับ หรือมี trait เยอะๆนะครับ นี่นะครับ ผมจะ list ให้ดูนะครับ ว่ามีตัวอะไรบ้างครับ ไว้ในการจับคู่เพื่อไปเล่น Ryze นะครับ หลักๆจะมี ห้า ตัวนี้นะ เป็นตัวที่เวลาเล่น Ryze เราจะเจอ สอง สอง ตัวจากใน ห้า ตัวนี้ตลอดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เวลาเราได้ splash อะไรมานะครับ เราจะมาดูที่ ห้า ตัวนี้ก่อนเลย เวลาในการเริ่มสร้าง comp เนี่ย เพราะว่าตัวเนี่ยจะมี สอง เมืองขั้นต่ำนะครับ แล้วก็เวลาจับคู่กัน แล้วก็เราจะไปเปิดตัวที่ไว้เล่นเมืองอีก สอง เมืองนะครับ ถ้าใครถ้าใครสังเกตดีๆเนี่ย เวลาเวลาเห็น Ryze board เว็บไหนแล้วมันจะมีมันจะมี สอง ใน ห้า ตัวนี้ตลอดนะครับ อาจจะมีโคบุโกะที่มีแค่ Yordle แต่ว่ามันจะมี trait support สอง trait นะครับ ก็คือ Bruiser Invoker เพราะฉะนั้นเนี่ย สมมติถ้าเรามีโอกาสไปเล่น Ryze เนี่ย แต่ว่าเราได้ splash มาจาก augment หรือว่าจากห้อง เราสามารถทำให้บอร์ดเรา cap กว่าบอร์ดที่เป็นบอร์ด default ได้นะครับ โดยการอย่างแรกนะครับ จับคู่นะครับถ้าเราได้ splash Demacia มาอย่างนี้แน่นอนครับ เราควรจะเล่น Poppy ร้อยเปอร์เซ็นต์อะไรแบบนี้นะครับ แล้วเราก็ไปดูนะครับว่าสิ่งที่เราอยากจะจับคือจับคู่กับตัวอะไร บอร์ดเราไปในทางไหน อาจจะจบซิก หรือว่าอาจจะจบอะไรนู่นนี่นั่นนะครับ มันก็จะทำให้บอร์ดเรา cap ง่ายขึ้นนะครับ แต่สมมติเนี่ย สมมติเราหยิบ World Rune ก็ได้หรือสอง splash ก็ได้นี่นะครับ สมมติเราได้ Demacia กับ Bilgewater อย่างนี้นะครับ เราก็จะเลือกจับคู่ง่ายขึ้นนะครับ เราอาจจะได้เล่นบอร์ด Ryze ที่เราไม่เคยเล่นมาก่อนนะครับ สามารถบิวเพิ่มอะไรเพิ่มเติมได้นะครับ นี่ครับ อาจจะลงตัวนี้นะครับ ก็ได้สาม Demacia แล้ว ลงลง Nautilus เนี่ยครับ ก็จะได้ trait สวยเพิ่มเนี่ยครับ ก็สามารถไปเติมไอโอเนียเพิ่มก็ได้ด้วย หรือทากอนนะครับทากอนเนี่ยเติมอยู่แล้วแทบทุกบอร์ดนะครับ เพราะว่ามันลงแค่ตัวเดียว อยากจะให้โน้ตไว้นะครับว่ายอร์เดนนะครับสำคัญมาก มันจะมีแค่บางบอร์ดนะครับที่ผมจะพูดถึงต่อที่แบบไม่ใช้ยอร์เดนหรือว่าเราได้โวลูนเนี้ยเออ splash ส่วนใหญ่ที่เราไม่ค่อยได้เห็นนะครับในการเล่น Ryze เนี่ยก็จะมี Void Shadow Isles Noxus Ixtal นะครับเออสามอันนี้นะครับอย่างแรกนะครับเพราะว่า มันไม่มียอร์เดนนะครับเนี่ยแหละครับเคยที่เราจะไม่ค่อยได้เห็น เราจะได้เล่นต่อเมื่อได้ได้พวก splash พวกนี้มานะครับเราถึงจะไปเล่นได้นะครับ ไป เราจะไปดูแต่ละเมืองกันวอยเนี่ยสำหรับผมเอาจริงมันเก่งนะครับ แต่ว่าเราก็ไม่ค่อยอยากเล่นเท่าไหร่ครับ เพราะว่าอย่างที่ผมบอกนะครับ มันไม่มียอร์เดนนะครับ แล้วก็ต้องลงดงดงสองตัว โดยที่ถ้าเราจะไปเล่นบอร์ดที่จับคู่ยอร์เดนเนี่ยพื้นที่ในการลงก็จะแทบไม่ค่อยมีแล้วครับ แต่วอยเนี่ยเอาจริงเก่งนะครับ ก็เอาไว้เล่นตอนมี splash นะครับ ก็มันจะมี mutation นะครับ mutation เก่งทุกอันนะครับ ที่ mutation damage เกี่ยวกับ Ryze เนี่ย Splitter Spine Ryze เป็นตัวทำ damage อยู่แล้วนะครับ ก็ proc อันนี้บ่อยนะครับ อันนี้ก็ดีครับ Leeching Nucleus เพราะว่าตอนนี้ฟิตก็ meta ด้วยได้ดูดเลือดมาเนี่ยมันไม่เชิงว่ามัน heal ตัวเองนะ แต่มันจะ heal ตัวเลือดน้อยสุด ถ้า Ryze เลือดน้อยสุดมันก็จะ heal Ryze นะครับ อะไรแบบนี้นะครับ ดีมากนะครับ แล้วก็ได้ เอ ดี เอ พี เยอะนะครับ อันนี้น่าจะเป็นอันที่อ่อนที่สุดนะครับ แต่ว่าก็เริ่มมาได้ damage amp สิบห้า เปอร์ <laughs> ก็เหมือนเราเล่นเฟรยอดครับ เฟรยอดได้ยี่สิบห้า ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ก็เอาไว้เล่นตอนนั่นแหละมี splash ส่วนใหญ่พวกนี้ อ๋อ แล้วก็มันได้ attack speed ด้วยนะครับ Void จาก trait Noxus ก็เก่งนะครับ เพราะว่าเอฟเฟกของ Ryze Noxus เนี่ย Blast now pierce target ก็คือมันจะเวลามันกระจายมันจะทะลุนะครับ เอาจริง Noxus เก่งมากนะครับ พวกไอ้พวกนี้เก่งหมดเลยนะครับ แต่ว่าจะไม่มีโอกาสได้เล่นนะครับ จะได้เล่นต่อเมื่อเราได้ splash นะครับ Ryze Noxus แนะนำให้วางตรงกลางนะครับ เพราะไอ้ไฟฝั่งยืนตรงกลางใช่ไหมครับ สมมติอันนี้คือบอร์ดอีกฝั่งนึงเนี่ยเรายิงสมมติเรายิงนี่ใช่ไหม มันจะ split into นะครับ ก็คือปกติ effect skill Ryze มันจะยิง ก็มันก็จะออกซ้ายขวาใช่ไหม แล้วพอออกซ้ายขวามันจะออกทะลุไปได้เลยนะครับ มันก็จะมีโอกาสโดน unit เยอะมากที่สุดนะครับ ส่วน Ixtal นะครับ Ixtal ก็คือ trait มันจะสุ่มเมืองตอนเริ่ม fight แล้วก็หลังจากนี้ สิบวิครับ คิดง่ายๆก็คือเหมือน Ryze เราจะได้ สอง เมืองนะครับ เล่นเล่น Ixtal เมืองเดียวจะได้ Ryze สองเมืองนะครับ แต่มันจะเป็น สอง เมืองแบบสุ่ม ก็ถือว่าเป็นอันที่ดีนะครับ โอเค แล้วก็เอ่อ Bilgewater นะครับ ก็เราสามารถใส่ไอเทม Bilgewater ได้นะครับ ไอเทมดีๆนะครับสำหรับ Ryze นะครับ ก็ชื่อนะ Black Market Explosive นะครับ Cutthroat Cutlass แล้วก็เอ่อ Captain Brew นะครับ Captain Brew อืมสามอันนี้นะครับ เป็นอันที่ดีที่สุด Execute ก็ไม่แย่นะครับ แต่ว่าถ้าเราคิดจะเอา tier สามไอเทมคิดว่าเอา Cutthroat กับ Black Market จะดีกว่า แต่ส่วนใหญ่ Captain Brew ไม่ได้ดีขนาดนั้นนะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่เราเล่น Bilgewater เนี่ย มันจะเล่นคู่กับเฟรยอนนะครับ ซึ่ง skill skill ของเฟรยอนมันจะติด shield อยู่แล้วนะครับ เอาไว้ใส่ตอนเราไม่มีไอเทมให้ Ryze นะครับ skill มัน shield ได้อยู่แล้วนะครับ ถ้าเราเล่นคู่กับเฟรยอนแต่ว่าความเก่งจริงๆของ Ryze Bilgewater เนี่ยคือการปั๊ม stack ของ Bilgewater มานะครับ ตัวมันจะเก่งขึ้นเรื่อยๆนะครับ Ryze ของเราได้เลือดได้ เอ พี ได้ตีเร็วอะไรพวกนี้นะครับ Ryze เนี่ยเป็น Ryze ที่มันเก่งมากอยู่แล้วนะครับ เพราะว่า skill มันกระจายนะครับไอเนี่ยมันจะทำให้กระจายนะครับ เออเมืองเลเวลนะครับ เพราะว่าเล่น Ryze เราเล่นเวลเก้าอยู่แล้วนะครับ ได้ เอ ดี เอ พี ตามเวล แล้วก็ไอ Path of Blade นะครับ เออ ก็คือมีโอกาสตีเบิ้ลนะครับ ก็ทำให้เรา cast ไวขึ้นนะครับ แต่ส่วนใหญ่เราไม่สนเมืองอยู่แล้วครับเวลาเล่นไอโอเนีย แต่ว่าสองเมืองนี้จะเก่งมากนะครับ โอเค แล้วก็ไปถึงเมืองที่มันค่อนข้างพิเศษหน่อย อันนี้สำคัญมากชูริมานะครับกับ Shadow Isles นะครับ อย่างที่ผมบอกไปนะครับเอาจริงชูริมาเนี่ยเป็นเมืองที่ไม่ Ryze เราเนี่ยเก่งมากที่สุดแล้วครับ เพราะว่าเอฟเฟกต์มันโกงมากนะครับ nerf แล้วสำหรับผมก็ยังคิดว่าโกงที่สุดอยู่ดีนะครับ แต่ข้อเสียของมันคือเราต้องหาอาเซียให้เจอนะครับ แล้วก็ใช้เวลาประมาณ สองถึงสาม turn ในการเปิดในการเพื่อปลดล็อกชูริมาอีกตัวนะครับ แล้วก็กินพื้นที่สองอันนะครับ อย่างบอร์ด default เนี่ยแทบจะไม่มีในการลงชูริมานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราได้ splash หรือว่ามีโอกาส high roll อาเซีย แล้วเราได้ไป เก้า เนี่ยชูริมาเนี่ยน่าไปมากนะครับ อาจจะลดสักเมืองหนึ่งได้เลยเราอาจจะเอาทาริกออกเพื่อโปะเพื่อใส่อาเซียบวกอีกหนึ่งชูริมานะครับอะไรแบบนี้ก็ได้ครับอืม Ryze เมืองชูริมาเนี่ยมัน ซี ซี นะครับ แล้วมีโอกาสได้ไอเทมได้เงินนะครับ มันเป็นมันมีประโยชน์มากนะครับ ส่วนอันนึงครับ Shadow Isles นะครับ ค่อนข้างที่จะเป็น Ryze ที่เล่นยากที่สุดแหละ แต่ว่าสำหรับผมผมว่าถ้าเราไปถึงได้มันเป็นตัวที่เก่งมากเหมือนกันนะครับ อย่างแรกนะครับ เพราะว่าเราได้เล่น Thresh นะครับ แล้วก็เป็นคิดว่าน่าจะเป็นแค่เมืองเดียวนะครับ ที่เราจะไม่เล่นกับยอร์เดนเพราะว่ามันมันฟิตยากนะครับ แต่ก็จะมาแนะนำให้นะครับ อย่างแรกนะครับ ไม่มีอะไรมากนะครับ เล่น Thresh กับหนึ่ง Shadow Isles ใช่ไหมส่วนใหญ่จะเป็นคาริต้า ถ้ามี Hero Augment Viego ก็จะเล่นกับ Hero Augment Viego นะครับ ซึ่งเวลาเวลาเล่น Hero Augment Viego เนี่ยสำหรับผม cap board ที่สุดคือไปจบ Ryze ครับ เพราะว่ามันเก่งมากนะครับ เพราะว่า Hero Augment Viego เนี่ย เอ่อ มันจะมีสกิล passive บอกว่ามันจะแชร์ Attack Speed กับเพื่อนนะครับ ซึ่ง Ryze แล้วกลายเป็น Shadow Isles มันจะทำให้ Ryze เราได้ Attack Speed ด้วยนะครับ อย่างที่สองนะมันเป็น Quick Striker เราสามารถไปเติม Quick Striker ที่มีเมืองอย่าง Ashe แล้วก็เติมเนี่ยครับ Ashe Braum หนึ่ง Freljord ก็จะเปิด Freljord ได้แล้วอะไรอย่างงี้นะครับ แต่ถ้าไม่ได้ก็ปกติก็จะเล่นกับคาริต้านะครับ แล้วก็เนี่ยครับ <laughs> มันมันจะแบบโล่งๆเลย ก็ถ้าให้แนะนำจริงๆ ก็จะส่วนใหญ่ก็จะเล่นกับชูริมาเนี่ยแหละครับ แล้วเราก็จะเติมตัวแบบทีละสอง trait สอง trait ให้มันครบ เจ็ด ให้มันครบ สี่ เมืองนะครับ ซึ่งจริงๆมันก็พื้นฐานพื้นฐานก็จะประมาณนี้ครับ แค่นี้เลยครับบอร์ดบอร์ดหลักๆของ Shadow Isles Shurima เนี่ยครับ คือชูริมาอีกตัวหนึ่งนะครับแต่ว่าใส่ข้างหลังมันจะเป็นแปดแปดตัวนี้นะครับ หรือก็เอาเอาสิ่งที่ผมพูดไปก็คือเติมเมืองที่ไอเนี่ยนะครับ ที่เราไม่ค่อยได้เล่นนะครับ อย่างเอาจริงวอยก็เติมได้นะครับ เพราะว่าเติมเล็กไซบวกหนึ่งคู่กับอันนี้ก็ได้เหมือนกัน ถ้าเราเช็ควอยแล้วได้ Mutation Leeching Nucleus กับ Splitter Spy ก็คิดว่าเล่นได้นะครับ เอาจริงผมยังไม่เคยเล่น Ryze Shadow Isles นะครับ แต่ว่าเคยเจอมาแล้วก็รู้สึกว่าเป็นตัวที่เก่งมากนะครับ ส่วนใหญ่ cap ที่สุดก็คือไปจบอาเซียนะครับ ก็จะมีซินเฉานะครับ หรือซาเฮน แต่โดยส่วนใหญ่ซาเฮนมันจะไม่ค่อยไปก้าวได้นะครับ เพราะว่ามันใช้เงินเยอะ บอร์ดก็จะเป็นบอร์ดตั้งแต่สมัย พี บี เลยบอร์ดซาเฮนใส่ซินเฉาให้ดูนะครับ ซินเฉาคือซาเฮน มันก็จะเป็นบอร์ดบอร์ดสมัย พี บี นะครับ ที่ตอนเราเล่น Ryze โกงๆ Ryze ตัวเดียวสามารถแบกได้นะครับ แต่ตอนนี้ก็จะมีซาเฮนนี่ครับบอร์ดมันจะประมาณนี้ครับ เออ แต่ว่าถ้ามีโอกาสไปก็ไปได้นะครับ เพราะว่าน่าจะเป็นบอร์ด Ryze ที่แทบจะเก่งที่สุดเหมือนกันอันหนึ่งเพราะว่าเรามีซาเฮนแต่ปกติบอร์ดนี้ไม่เก่งแล้วนะครับ เพราะว่ามัน Ryze มันแบกตัวเดียวนะ ถ้าจะไปบอร์ดนี้มันหมายถึงถ้าเราเล่นซินเฉาไม่ได้เล่นซาเฮนเออ จริงโอกาสไปมันก็ยากเพราะว่านั่นแหละ เราต้องมีซาเฮนแล้วกว่าจะฮิตก็แอบยากอยู่ แต่บางทีเราอาจจะได้กาลิโอมาก็อาจจะเติม unit เพิ่มได้ตัวหนึ่งอาจจะไม่เล่นการเลนอะไรอย่างนี้ประมาณนี้นะครับ ก็ประมาณนี้ คิดว่าน่าจะอธิบาย Ryze ทุกอย่างทั้งหมดไปแล้ว อ๋อ ลืมลืมลืมเรื่อง item นะครับ มีมี Ryze หนึ่งที่ควรที่จะรู้ไว้นะครับ ก็คือ Ryze ซอนนะครับ damage มันจะเป็น damage over time นะครับ ควรไรจูเก่งมากนะครับ ซึ่งช่วงนี้บอร์ด Ryze ซิกกำลังมาด้วย ถ้าเราคิดว่าเราไปเก้าได้แล้วเปิด artifact จากไหนก็แล้วแต่ ไรจูเก่งมากนะครับ แล้วแล้วก็แล้วก็ฮอริสันกับกับชูริมาครับ เออใช่สองอันที่ที่ควรโน้ตไว้เก่งมากนะครับสองอันนี้ ประมาณนี้คิดว่าน่าจะแค่นี้แหละที่สำคัญสำหรับ Ryze ที่บอกหมดทุกอย่างแล้ว คิดว่าคนส่วนใหญ่ก็น่าจะยังไม่ได้อธิบายเรื่องพวกนี้กันอยู่แล้วด้วยสำคัญคือที่อยากจะมาแนะนำจริงสำคัญคือการสร้างบอร์ด Ryze ได้ด้วยตัวเองนะครับสำคัญมากนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ไม่รู้คลิปนานไหมแต่ก็พูดจาไม่รู้เรื่องก็ขออภัยด้วย แต่คิดว่าน่าจะเข้าใจสารที่สื่อไปหมดครบถ้วนที่ที่เท่าที่ทุกอย่างที่ผมรู้เกี่ยวกับ Ryze ไปเลยบ๊ายบาย ตอนแรกว่าจะลงลงเลยแต่ว่าไปอัดไปหาคลิปที่ผมเล่นเล่น Ryze มานี่ดีกว่า เพราะตอนอธิบายก็แอบง่วงๆอยู่เพิ่งตื่นมาอัดคลิปเลยนะครับ ก็เดี๋ยวจะมา เอา เกมตัวอย่างมาให้ดูนะครับ เกมนี้นะครับผมก็เปิด Bilgewater นะครับ โดยที่spot ผมต้นเกมนะครับ ก็คือผมมีอีลาวเยอะมากๆ ตอนแรกผมจะไปบอร์ดบอร์ดไอ้นี่นะครับ บอร์ดไลท์บิลวอเตอร์เล่นคู่หมีนะครับ ก็อีลาวเยอะมากนะครับ ต้นเกมก็ตอนนี้ก็คือคิดภาพไว้แล้วว่าน่าจะไปไลท์บิลวอเตอร์หมีนะครับ ก็คือเป็นบอร์ด default เลยตามเว็บเลย แต่ทำไมผมถึงแนะนำเกมนี้นะครับ เพราะว่า สามสอง นะครับ ผมหยิบผมหยิบอันนี้มาใช่ไหม ผมหยิบ Augment Advanced Loan มานะครับ ก็คือทำให้ Augment ต่อไปลดระดับ หนึ่ง อัน ซึ่ง Augment ต่อไปมันเป็นลุงนะครับ แต่ว่าผมจะได้แค่ทอง ซึ่งเกมนี้เนี่ยผมคิดไว้แล้วว่าผมจะไป Ryze แน่นอนแล้วจาก spot ผมนะครับผมก็ win streak มาได้นะครับ แล้วห้องเป็นห้องไทม์เคนนะครับ ก็คือผมค่อนข้างที่จะมั่นใจว่าไปเก้าได้แน่ๆนะครับ ผมก็เลยคิดว่าผมอยาก max ให้ให้ Ryze ผมอะ max cap มากกว่านี้นะครับ มากกว่าบอร์ดธรรมดาที่ไม่มี splash นะครับ เกมนี้ผมก็เลยเลือกที่จะหยิบ splash นะครับ กับ augment นี้ตอน สาม สอง ผม คือผมคิดว่าผมไป Ryze ได้สุดแล้วด้วยก็เลยไม่ค่อยอยากหยิบ augment นี้เท่าไหร่นะครับอยากหยิบ splash เพื่อให้บอร์ดเราเก่งมากกว่าเดิม เกมนี้ก็เลยหยิบนี้มานะครับ ก็คือมันจะไม่ใช่บอร์ดที่เราเล่นปกติแล้ว เพราะเรามี splash มาเพิ่มถูกไหมอืม ผมก็หยิบอันนี้มานะครับ ก็คือได้เป็นยอร์เดนกับน็อกซัสนะครับ ตอนแรกก็พยายามจะคิดอยู่นะครับ ว่าจะฟิตยังไงเล่นเฟรยอร์ดอยากเล่นบิลวอเตอร์เฟรยอร์ดแล้วก็น็อกซัสนะครับ ซึ่งความเป็นจริงนะครับ มันเป็นไปได้ยากมากนะครับ เพราะว่าสาม trait นี้มันใช้ใช้ขั้นต่ำสาม unit หมดเลยนะครับ แล้วเรามี splash น็อกซัสซึ่งมันแค่ unit เดียว ผมก็เลยคิดลังเลว่าจะรี splash น็อกซัสดีไหม เพราะว่ามันมันฟิตยากนะครับ ก็ตอนนี้ก็ใส่ไปก่อนครับเอา splash การได้ยอร์เดนมานี่ก็ถือว่า ไม่ค่อยดีมากนะครับ เพราะการที่เราไป Ryze เนี่ยส่วนใหญ่อย่างที่ผมบอกนะครับเราจับคู่ยอร์เดนกันอยู่แล้ว การที่เราได้ยอร์เดนมาก็เหมือนแบบตัดคู่ยอร์เดนไปอันหนึ่งหรือเราจะเล่นคู่เหมือนเดิมก็ได้ก็เล่นสามยอร์เดนแต่สุดมันก็จะแบบไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่นะครับไม่ค่อย cap เท่าไหร่นะครับอันนี้ผมก็กำลังคิดอยู่ว่าจะจบยังไงดีเอ้ยอยากอยากจบสามเมืองเลยเนี่ยเดี๋ยวครับเนี่ย trade นี้ดูนะครับถ้าเราจบแบบนี้นะครับก็จะมีแค่สามเมืองนะครับคือมันน้อยมากนะครับเวลเจ็ดได้อาเซียมานะครับต่อ stage สามก็คือผมก็คือสามารถเปลี่ยนแผนได้เลย เพราะว่าอย่างที่ผมบอกนะ Ryze ชูริมาเป็น Ryze ที่เก่งมากนะครับ แล้วก็จริงๆเติมได้กับทุกบอร์ดเลย แต่ปัญหาคือมันต้องมีอาเซียแล้วก็ต้องเก็บ turn ใช่ไหมซึ่งเกมที่ผมได้มาผมก็คือเตรียมตัวเล่นเลย เล่นเล่น Ryze Bilgewater ที่มีชูริมานะครับ ก็เปลี่ยนได้ พอมาถึงจุดนี้แล้วผมก็ไม่ไม่คิดว่าจะเล่นน็อกซัสแล้วรอรี splash ก็ได้ยอร์เดนมานะครับ ซึ่งอันนี้ถือว่าสำหรับผมถือว่าไม่ดีนะครับ แล้วก็ถือว่าเป็นวิธีการเล่นที่ไม่ดีด้วยเหมือนกันหมายถึงรีได้ยอร์เดนมา ผมว่าน็อกซัสดีกว่า และอีกอย่างเรามีอาเซียแล้วด้วยถูกไหมเราสามารถเราสามารถเล่นอาเซียคู่เมลได้ แล้วเราก็เล่นน็อกซัสอีกตัวก็ครบเลยก็เล่นคู่อเบซ่าก็ได้ก็คืออเบซ่าที่เราปลดบิลมา อย่างที่สองที่ไม่ดีนะครับเพราะว่าการที่เรารีรีฟอก splash แบบเนี้ยเรามีโอกาสได้ splash ที่มันไม่ใช่เป็นเมืองนะครับก็คือมีโอกาสทำให้เราเสีย value ตรงนี้ด้วย ซึ่งเราได้น็อกซัสมามันก็โอเคแล้ว แต่ว่าเราเกมนี้ผมพลาดตรงที่ผมพยายามอยากเล่นหมีมากเกินไป ก็เลยทำให้แบบโอ้ยรู้สึกว่าบอร์ดมันไม่ฟิตว่ะอยากเล่นหมี คิดว่าบอร์ดไม่ต้องล็อกหมีแน่นอน ก็เลยแบบรู้สึกว่า splash น็อกซัสไม่คุ้มก็เลยรีนะครับ แต่ว่าผมคิดว่ามันไม่ควรจะรีนะครับ แล้วก็พยายามแล้วตอนเรายิ่งเราได้อาเซียด้วยก็คือไม่ควรจะรีนะครับ เพราะอย่างแรกที่ผมบอกนะครับพอน็อกซัสน็อกซัสไลท์น็อกซัสเก่งมากนะครับ อีกอย่างแต่ว่าข้อเสียคือมันฟิตยากใช่ไหมแต่ว่าเรามี splash แล้วเราเติมอยู่แค่สองตัว แล้วเราก็มีอาเซียแล้วเล่นคู่กับเมลได้ อืมประมาณนี้นะครับ อันนี้ที่ผมคิดว่าเล่นพลาด แต่ว่าก็ได้ยอร์เดนมาครับไม่เป็นไรครับก็เหมือนเปิดยอร์เดนฟรีนะครับหลังจากนี้เราก็เริ่มคิดบอร์ดได้แล้วนะครับพยายามคิดถึงว่าจะเอาอะไรเป็นตัวตั้งนะซึ่งปกติครับเราจะเอายอร์เดนเป็นตัวตั้ง แต่ว่าเกมนี้เรามียอร์เดนสองอันแล้วนะครับก็ไม่ต้องเป็นต้องคิดถึงเรื่องยอร์เดนเลยไม่ต้องคิดอะไรมากครับเราคิดที่เราคิดที่เราคิดจะเล่นแน่นอนครับก็คือบิลวอเตอร์เอ่อแล้วก็ชูริมานะครับตอนนี้แน่นอนก็ถ้าอยากเติมอะไรขาดๆก็เติมทากอนได้อยู่แล้วทากอนนี่ก็เติมได้อยู่แล้ว บอกตอนนี้ก็จะมีทากอนบิลวอเตอร์แล้วก็ชูริมานะครับพยายามคิดบอร์ดแล้วก็ตอนนี้ก็เตรียมไปเก้าด้วยแหละจาก spot นี้บอร์ดที่ cap ที่สุดก็จะเป็นบอร์ดที่ผมกำลังจะเล่นเนี่ยแหละก็เป็นบอร์ดเดี๋ยวเราข้ามไปเลยบอร์ดไรชูริมาแล้วเราอย่างที่ผมบอกนะตอนแรกผมรี splash น็อกซัสไปก็เลยต้องไปเล่นเซราฟีนแทนพอเล่นเซราฟีนก็จะเล่นคู่กับเอ่อพิวโอเวอร์นะครับก็จะเป็นชูริมาบิลวอเตอร์ยอร์เดนทากอนแล้วก็พิวโอเวอร์นะครับก็จะประมาณนี้แล้วก็ค่อยๆจัด trade ไปนะครับเวลาเราได้ตัวสำคัญนะครับมันจะค่อยๆเรียงไปได้นะครับอืมอย่างตัวสำคัญคอมเกมนี้เราก็จะเป็นอะไรนะชุดสองชูริมาใช่ไหมแล้วก็บิลวอเตอร์ซึ่งเป็นอีลาวทามเคนแล้วก็อีกตัวหนึ่งซึ่งรอซึ่งเราก็มีเซราฟีน ซึ่งเราไม่จำเป็นต้องมีออเดอร์แล้วก็ไม่ต้องเล่นเฟสก็เล่นเอ่อเอ่อลอริสผมนอติลุสแทนเออก็บอกก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็จะประมาณนี้วิธีการไปบอร์ด ซึ่งเกมนี้เนี่ยผมคิดว่าผมคิดว่าผมจะที่หนึ่งแล้วแหละแต่ก็จบที่สามนะครับ เพราะว่าเลือดน้อยด้วยตอนตอน set up board เสียเลือดเยอะนะครับ แล้วก็ มีบอร์ดที่หนึ่งนะครับ ก็เลยไหลไปที่สามนะครับแต่ว่าบอร์ดผมเก่งอันดับสองซึ่งบอร์ดเนี้ยก็จริงก็เก่งแล้วเหมือนกันแต่ว่าอย่างที่ผมบอกนะผมพลาดเรื่อง respat Noxus ผมคิดว่า Noxus น่าจะดีกว่านี้ แล้วก็ผมสามารถตั้งใจปลดเซราดได้นะครับ ตอนที่ตอนที่ stage สี่ต้นๆนะครับ ตอนที่ผมแพ้ผมชนะมาแล้วผมก็แพ้ สี่สอง ผมน่าสามารถเล่นให้ชนะได้ แต่ผมอะคิดว่าเกมเนี้ยผมผมขอแค่ fast เก้าไปเล่น Ryze ซึ่งมันก็ที่ หนึ่ง ได้แล้ว เพราะว่าเราเล่น Ryze Bilgewater ใช่ไหมมัน scaling ได้เรื่อยๆ ผมก็เลยเลือกที่จะไม่โดน สี่สอง นะครับทำบอร์ดแข็ง แต่กลายเป็นว่าก็คือไม่ไหวนะครับ เพราะว่ามันมีคนบอร์ดหนึ่งก็เป็นบอร์ดเอ็กโซเดียมเป็นแอนนี่แอนนี่ไอโอเนียนะครับไอโอเนียที่ไล่ skill แล้วยิ่งแรงนะครับ ก็วิธีการบิวบอร์ดมันก็จะประมาณนี้ครับ ซึ่งบอร์ดที่ดีที่สุดที่ผมบอกนะครับ ก็ที่คิดว่าสำหรับเกมนี้นะ ที่เราจะเล่น Noxus แบบถึงถ้าเราไม่สลี respat Yordle นะ ก็เราก็จะเป็นเนซอกจะยอร์เดนใช่ไหมอืมคิดว่าบอร์ดนี้ก็น่าดีสุดนะครับ จริงอันนี้เป็นสเวนได้นะครับ ประมาณนี้ประมาณนี้คิดว่าบอร์ดนี้น่าจะดีสุด เวลาเราหยิบ augment พวก World Rune นะครับ พวก augment ที่จะให้ stat แบกสูงนะครับ แล้วเราสามารถไปเก้าจบ Ryze ได้นะครับ ก็พยายามใช้สิ่งที่ผมสามารถใช้สิ่งที่ผมสอนนะครับ ในการในการไป comp ต่างๆนะครับ ส่วนใหญ่พยายามเริ่มต้นด้วยยอร์เดนนะครับ เป็นหลักทากอนเราสล็อตว่างหนึ่งก็คือยอร์เดนแล้วก็ทากอน ซึ่งเราไม่ต้องคิดเลยมากครับทาริกมันใส่อยู่แล้ว แต่ตอนเริ่มบอร์ดเนี่ยพยายามใส่ยอร์เดนแล้วก็ค่อยๆไปนะครับ ประมาณนี้ประมาณนี้ ยังไงก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์นะครับ ก็เดี๋ยวถ้าจะมีอะไรมาสอนเดี๋ยวจะพยายามอัดคลิปมาแบบนี้ใหม่นะครับ ถ้าชอบก็บอกได้แล้วก็มีอะไรติก็คอมเมนต์มาได้นะครับ โอเค ประมาณนี้